ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมชานนท์นะครับโค้ชชานนท์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการระบาดของโรคระบาดโควิดนะครับผมก็หลายๆหน่วยงานนะครับ หรือว่าหลายๆพื้นที่นะครับก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งมันอยู่ในช่วงของการกักตัวอยู่ที่บ้านเนาะนะครับ ทีนี้ทางผมก็จะมีไอเดียนะครับสำหรับการ เพื่อให้ทุกคนอ่ะไม่เหงาเนาะอยู่บ้านแล้วไม่เหงา อยู่บ้านแล้วแบบอาจจะหดหู่ใจอ่านข่าวเสพสิ่งต่างๆ มันจะดูแย่ไปหมดเลยนะครับ คนเจ็บไข้โรคล้มป่วยกันนะครับ ผมก็เลยจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ผมที่จะออกมาถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่วยในส่วนของเรื่องของการให้ความรู้ฟรีๆนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ ที่ผมจะทำขึ้นทุกวันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะเอาวันละ 5 นาทีแล้วกันผมเชื่อว่า มีคนที่สนใจนะครับ สนใจที่จะก้าวเข้ามาทำอสังหาเนี่ย ก้าวมาลงทุนเองก็ตามเป็นนายหน้าก็ตามเนี่ย ค่อนข้างมากเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเปิดช่องทาง YouTube นะครับ เพื่อให้คำแนะนำนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่ผมมีนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ผมอาจจะสามารถช่วยเป็นมุมมองแนวคิดนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะเริ่มต้นได้นะครับ หรือเห็นภาพว่าเฮ้ยอสังหาจริง ๆ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้นะ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ มันมีเสน่ห์มันสามารถเปลี่ยนให้คนที่ ไม่มีให้มีได้นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราความรู้ไม่มากพอก็อันตรายเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่องนี้จะเป็นเรื่องราวของ การถ่ายทอดนะครับ ที่มาที่ไปตัวตนผมแล้วก็วิธีการทำงานผมวิธีคิดของผม แล้วก็ เทคนิคเคล็ดลับต่างๆนะที่ผมจะ เอามา แบ่งปันฟรีๆนะครับผมโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงไปเจอกันในช่องได้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ